กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่านเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้องจ้า หลังจากที่แม่น้องเดือนบ่ได้ถ่ายคลิปประมาณ2 มื้อแล้ว มื้อนี้ ตอนซีบ่ายๆพาพ่อน้องเดือนออกจากบ้านมื้อนี้ มาเลาะป่าพี่น้องจ้า ไปหาเลาะหาแนวอยู่แนวกินตามธรรมชาตินะคะกับมาหอดขัวสะพานไม้ไผ่ บอนขามน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็ดพายประทานมันสีสว่างน้ำมันแย่ขึ้นมาน้ำบ่ทันบกพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิขามสะพานนี่ไปฝั่งนั่นพี่น้องไปหาบางแนวอยู่แนวกินเฮาพักหญ้าขาหุ่นไปเลาะบางน้ำกันสิได้หยังแน่พี่น้องจ้า เป็นไงพ่อน้องเดือน สะพานไม้ไผ่เดี๋ยวจั
สบายดีพี่น้อง
บกล่องดีๆก่อนพี่น้องเอ้ย
ระวังเลย
หลุดมือบ่ได้เลย
กลัวตัวนี้กับบริมา เป็นปี2 ปีแล้วเนาะ
แม่น
ก็น้ำรู้สึกว่าน้ำร้ายกว่าเก่าพี่น้องเลย หลังเป็นทางงัวทางกล้วยงัวขวบเมื่อกี้นี่เป็นเบิ่งอะไร นี่คือในสลักคดีนะ ระวังเด้อ
ไป อย่ามายืนเฮิงยืนเฮิงบ่ได้เลย
เขาเห็นดีอยู่
ครัวพี่น้องเอ้ย
หัวแต่
ครัวกลางแม่น้ำ คือสื่อว่าครัวก็ต้องกลางแม่น้ำอยู่แล้วแหละเนาะ
นี่แล้วครัวเค
เฮ้ยปีหน้ามาดู ไปพี่น้องจ้าไปพอกันอยู่ป่าอยู่ดอนพี่น้องจ้า เปิดภาพมาพี่น้องจ้าขามน้ำขามห้วยขามครัวมาแล้ว เป็นทงไห้ทงนายามแรงสิประมาณนี้ ต้นเอียงก่อนนี่
ไม่ต้นอีหยังบ่แม่นที่ต้นยาง
ต้นจานต้น ต้นซาด โอ้ยเฮ้ย
เขาจูดป่าบ่
ฮะ เขากินปลาบ่จาก แม่นอาลี เขาเจ้ากินปลาอันน้องเขาเจ้าอันปลาอันซาอาปัวปลาพี่น้องเลย บรรยากาศก็สิ เป็นตะม่วนแน่บรรยากาศออกส่งนี่ ยามแรงบ้านเฮาเดือน11เดือน12เดือน1เดือน2เนาะหาป่านอัน
ข่อยมีความคิดอยู่อยากออกไปดูดน้ำในห้วยอยู่หน้าอันเด้ ดูดกินปลาเนาะจักเทื่อเนาะ
ไปกับไป ผู้ให้ยางลัดไปพี่ ไปเบิ่งกุ๊กอันนั้นหน้าทงนะ
ไปหาแนวอยู่แนวกินตามธรรมชาติยามแล้งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เนี่ยอยากกับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยดอกไม้ดอกตอกนี่แหละ <laughs> ไปหาเมืองดอกสังกับผักขี้เหล็กสิได้หยังแหน่
นะ
แต่ว่าป่าไม้
ตามมาพี่น้อง
มื้อนี้นะบ่ได้แนวหนึ่งก็ต้องให้ได้แนวหนึ่ง
เตรียมกระติกมาพร้อม
เห็นกบเห็นเขียดก็ขุดเอ้า
อะไรเจ็ดอะไรก็เอากระปู
เดี๋ยวให้ยางลัดไปเถอะบ่อยากขึ้นไปผูกอ่ะ มันจังโฮม
เนาะธรรมชาติยามนี้ก็สิล่มเนาะแม่น้องเดือน
แม่นแดดอยู่แต่ว่าลมแบบลมวอนวอนพี่น้องเอ้ย
บ้าน
เปิดกันสั่นละภาพบ่อยากงามไปได้ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าหาอยู่หากินนำเฮา
พี่น้องมี FC คอมเมนต์เข้ามาว่า เบิ่งคลิปแม่น้องเดือนยามใดอัน ภาพคือเป็นอันนี้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
ภาพเป็นอะไร
จังว่าเขาก็บ่เข้าใจ เดี๋ยวเขาสิเข้าไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮาเบิ่งล่ะ
เพราะว่า
คือภาพปกติ
จังว่า
เป็นอะไร
แล้วมันแปลกมันแปลกๆมันเพี้ยนๆบ่หรือจังได
มันเป็นบุบๆบ่หรือแนวใด
มี มีคอมเมนต์เข้ามานะ
มันเป็นลายตาบ่ ประจานพี่น้องจ๋า ประจานพอน้องเดือน มาแก่งอัน ผ้าใส่มะขามเขาเจ้านี่ มาเบิ่งดอกซังพี่น้องจ๋า ฮอดบ่มีฮอดดอกโอ้ย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
บ่ทันดอกเนาะ
ยังอยู่อีกประมาณเดือนหนึงพุ่นแหละสิได้กิน
อยากกินสุปดอกซัง เอา อยากกินสุปดอกซังพี่น้องจ๋า โอ้ย เอาต้นดอกซังก็บ่มีดอกซัง ยังไปขโมยเอามะขามเขา เดี๋ยวจักหน่วยสองหน่วย
เอาบ่
<laughs> มะขามกลาง
กะโกลีบ่ได้มีกินได้มะขาม อึดอึดอีหลีหรอ มะขาม
อันไหนมันจะทงไปปลูกไว้เตือไป
ไปหวานเนาะ
ออกมาทงไห่ทงหน้าแนวนี้มักบรรยากาศแนวหนึ่งพี่น้องจ้า
ปลูกสวนเนาะ
เวลาเขามานั่งโหบในร่มพัดหนาเขานะเย็นเย็นสดชื่นสดชื่นจะว่าอยู่ เหือเขาออกนะแล้วมานั่งอยู่โฮมแล้วร่มพัดหนาแล้วสดชื่นแห้งพี่น้องเลย <laughs> ยังภารกิจสอง ไปหายังบัดนี้
โอเคเล็ก
หายอดผักขี้เหล็กพี่น้องเลยทางแนมไปแล้วก็ผักขี้เหล็กตายยืนเลยนะ
มันคือตายก่อนหมู่เนาะ
อันนั้นเด้
มันบ่มักน้ำบ่จังเนาะ
มันบวมบ่จากมันบวมน้ำก็ผักขี้เหล็กเนี่ยมันน่าสิบ่มักน้ำปานใด ส่วนหลายมันสิอยู่มันสิเห็นมันอยู่แถวโน่นแถวโคกเนาะ
โอ้
บ่มักอยู่ใกล้น้ำปานใดสิแม่นบวมน้ำ
อันนี้เป็นน้ำค้างตลอดเด้
แต่ก่อนน่ะงามแต่ลำห้วยต้นผักขี้เหล็กแล้วบัดนี้ อัน น้ำพระประธานมันสิสว่างมันอ่างมันบวมตลอดเด้ มันก็เลยเป็นแนวนี้ตายเบิดนะ คักเลยบรรยากาศนี่นะ เย็นอะดิ
เขาเอามาปลุกเถียงอยู่นี่ติ บ่คักก็ได้
อยากนั่งลงข้างหน้ายันอันมาอย่าแปรปากว่างนั่งให้หน้าดู อยากได้บรรยากาศคักๆเด้ ว้าเฮ้ย นั่งแล้วก็นอนเลย ล่าสุดพ่อแม่พี่น้องจ้า เลาะมาจนว่า ที่ขึ้นทางใด เลาะจนหอบถีบ จนคาลาเลย มาเห็นนั่นนี่น้อยหนึ่ง เขาจะก็บอกผ้าพันลงรถในรังจะนี่
เป็นที่พระขึ้นมาเลย
เอาวะ พันลงให้มันป่ง
จะบอกว่า ฮักเอาอยู่แล้ว โอ้
น่ะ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  ฮักกองเอา ให้พ้องเดือนขึ้นไปเอา หาก็ได้น้อยหนึ่ง มันจะพอแกงอยู่บ่
โอ้
ลงมา
เบิดเลยเนาะ
เออ
งานทางไหนคือสิบ่มี
บ่มีดอก ลงมาแล้ว
โป่งกับโป่งหน่อยโป่งย้อยพี่น้องเอ้ย
เอาไปเบิ่งทางหน้าอีก
มันกำลังโป่ง
หยอดขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กขาวแกงแซ่บนะ หากระไดน้อยหนึ่งเผื่อเมื่อสอมพี่น้องเผื่อสิสอมเอาแต่โตอันมันอ่อน ข้างในลายๆนี่ขากได้นี่ งามแต่เลย โอ้ยเสียงรถเขาขวมครัว โอ้ยพี่น้องเลย
ได้แล้วพี่น้องเนาะ
หลอดตั้งแต่
เพื่อจะได้จำเนียเป็นของง่ายพี่น้องเลือดเลาะแต่เนื้อหอดใต้พี่น้อง เลาะแต่ใต้หอดเนื้อเนาะได้เครื่องกระตาพี่น้องเลย ได้พอได้อยู่ได้กิน
ความเป็นจริง ความเป็นจริงพี่น้องเลย <laughs> รอตั้งแต่อันเชิงบ้านสีสว่างจนขึ้นมาหอดเชิงบ้านน้องแต่
ผมเคยหาผักขี้เหล็กอย่างปานนี้จ้าเถื่อพี่น้องเลย
รอแต่ไต่สดนะพี่น้องเอ้ยยางจุคาลา
ยอดผักขี้เหล็กมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
<laughs>
เก่าหาผักขี้เหล็กกินต้นเดียวก็เอาแต่บ่เบิดพี่น้องเอ้ย
แมน
ต้มแต่พอแกงอันนี้จนเกือบจะบ่พอแกง เครื่องกระตาก็เพื่อ
โอ้
เอายอด <coughs> เอาใบแก่ใบยางออกพี่น้องเอากลางมันออกเนาะ
เพื่อเฮาสอมเอาตัวอ่อนมันเนาะ
สุดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเลาะคิดหาบ่อนสิไปต่อบ่มีเนาะก็สิได้พากันกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือน
แถวหน้านะก็ไปเลาะเบิ่งไปให้พอน้องเดือนตัดไว้พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮามันนั่นเนาะ
บักหงาลงตัดต้นมันไว้ขอไว้ให้มันป่ง งัวควายกระจองกินพี่น้องเอ้ยต้นที่มันต่ำต้นที่เขาตัดแล้วมันป่งแถวต่ำนะก็งัวควายกินเนาะพอน้องเดือน
แม่น
งัวกินจนป่งน้ำบ่ทัน
เห็นอยู่ห้อยคนเด็ดก็ได้ตัวยอดใหญ่ๆมันน่ะเด้ เพื่อนคนก็มาหานะ
คนก็มาเอางัวควายก็กินตัวใดมันต่ำตัวใดมันสูงเบิดคน คือว่าแล้วแกงขี้เหล็กยามนี่มันแซ่บเด้
แม่น
เฮาก็สิได้เลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปะขึ้นมาทางนี้ดู โอ้ ย่างจนลอยจะคาลา ไปทางไหนก็บ้านน้องแต่พี่น้องเอ้ย เลาะตั้งแต่ใต้พูเลาะลำห้วย อันทั้งใต้บ้านเฮาเลาะขึ้นมา บ่ได้ผ่ากับทางบ้านเฮา ตั้งแต่บ้านน้องแต่ผู้รัด ขึ้นมาจนฮอดเซิง แต่บ้านที่สว่างเลาะลาดขึ้นมาจนเซิงบ้านน้องแต่ ที่จริงต้นขี้เหล็กแถวนี้ก็หลายนะ
หลาย
หากบ่มียอด
ทำไมมันโป่งนั้นมาจะขึ้นเรือนกับเรื่องกิน มันโป่ง เอ้ยจักเล็กแต่บ่โป่งเนาะ
ต่ออีหยังอันนี้
จะดูจักเขาจะขุด
ต่อดูจะเอาแล้วพา
เอาละ
ก็ไผ่ไปแต่มีหน่อแท้ แต่มีแมงไปแต่สิโป่งเคี้ยวงามแต่ ก็สิได้เลาะเมื่อกลับเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พาตัวย่างจนสิบ่เป็น บ่ไปบ่ได้ใกล้ๆปานนี้ น้ำก็บ่ได้หายน้ำก็บ่ได้ถือ เอาแน่เจ้า บ่เพลียก็ให้มันหูไปติเจ้าเอ๋ย คลิปนี้จังได้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนหน่อยเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่ FC ทุกท่านเนาะ จะได้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากลับสบายดี